วันนี้มาดูวิธีการปลูกองุ่นกันนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องเตรียมดินก่อนครับ ผมก็จะผสมดินกับใบก้ามปูหมัก เป็นใบก้ามปูที่เก็บมาจากสวนครับ กวาดเอามาจากสวนแล้วก็หมักไว้ เอามาผสมกับดินร่วนครับอย่างละครึ่ง ดินร่วนก็จากในสวนครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ระหว่างใบก้ามปูหมักกับดินร่วน แบบนี้นะครับ ก็เหมาะแก่การปลูกองุ่นครับ แล้วก็จะปลูกในเข่ง ก็เอาใบไม้ที่หมักไว้นะครับ มารองก้นก่อนนะครับ รองก้นเข่งไปก่อน แล้วก็ทำเป็นหลุมแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ นำดินที่เราผสมแล้วนะครับ ลงไป ในหลุมใบไม้นะครับ ลงไปในหลุมแบบนี้เลย เยอะๆเลยครับ ได้อีกได้อีก จากนั้นก็ทำเป็นหลุมครับ สำหรับปลูก ทำเป็นหลุมกว้างๆหน่อยก็ได้ครับ แบบนี้นะฮะ เติมดินผสมเข้าไป ได้หลุมปลูกแล้วก็ เอาองุ่นมาลงครับ องุ่นนี้เป็นองุ่นพันธุ์ไบคานัวนะครับ ก็เป็นพันธุ์ที่ทน แล้งทนฝนได้ดีครับ เหมาะกับอากาศในประเทศไทยเรามากเลยครับ ก็ เป็นพันธุ์ที่นิยมปลูกกันนะครับ ในกลุ่มคนปลูกองุ่นนะครับ มาในถุงเพาะชำอย่างนี้ก็ตัดถุงออกได้เลยครับ แล้วก็เอาลงปลูกได้เลย จากนั้นก็เอาดินกบนะครับ เทคนิคสำคัญนะครับ เวลากบดินนี้ อย่ากบโคนต้นนะครับ กบดินให้เท่ากับ รากที่มันมานะครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ จากนั้นก็ นำใบไม้หมักนะครับ มา โรยรอบๆหน่อยนะครับ เพื่อ รักษาความชุ่มชื้นหน้าดินครับ จากนั้นก็ทำค้างให้เขาหน่อยนะครับทำเป็นโครงสำหรับ ให้เขาเลื้อยนะครับ เป็นชั่วคราวไปก่อนนะครับ จริงๆแล้วต้นองุ่นนี้ก็จะโตมากกว่านี้ครับ แต่ว่าเราก็เอาชั่วคราวไปก่อนครับ ทำเป็นโครง ขึ้นมาแล้วก็มัด กับโครงนี่ครับ จากนั้นก็รดน้ำได้เลยครับ องุ่นไบคานัวนะครับ เลี้ยงแดดร้อยนะครับ แดดร้อยฝนร้อยได้เลย นะครับ เอาเข่งยกไปวาง กลางแจ้งได้เลยครับ แบบนี้นะครับ